แบบจะปั่นนะ ไม่ละค่ะ พูดให้ชัดเจน ใช้กับมุกนี้แล้วกันนะ ต้องไปรับลูกขึ้นไปเรียนดนตรี ถูกไหมคะเรามีภารกิจ
At Maejo University, we don't just teach, we rooted in tradition, but driven by progress, preparing leaders. Our commitment to sustainability has earned us inclusion in the We are also featured in the Times Higher Education World. Our journey begins with the land at the forefront of modern farming, with sustainability to feed a growing world. Experts in animal science lead advancements in nutrition. Meanwhile, fishery technology pioneers sustainable practices from science, while engineering and agro-industry combine energy solutions for the greener tomorrow. Architectural visionaries design environmentally conscious spaces for communities. Governance and administration take center stage in Maejo University extends its impact through specializes in medical cannabis, placing Thailand at the forefront of this transformative industry.
นี้นะคะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณภัทรเรือนภากุลนะคะ อาจารย์และรองคณะโปรดใช้วิจารณญาณในการไถฟีดค่ะ เพื่อสร้างการรู้เท่าทันดิจิทัลแม่โจ้โดยคณะสารสนเทศและการสื่อสารเป็น partner กับทาง TikTok ผ่านทางหน่วยงานที่ชื่อว่า โคแฟก ค่ะ โคแฟก นะคะเป็นหน่วยงานที่ตรวจสอบข่าวลวง แล้วก็เราได้นะคะไม่ว่าจะเป็นปีนี้หรือปีหน้าและปีถัดๆไปนะคะ โดยที่รายวิชาไม่ว่าจะเป็นคณะวิทยาศาสตร์ค่ะ คณะเศรษฐศาสตร์ คณะวิศวกรรมและ
มหาวิทยาลัยที่มาร่วมผู้บริหาร บุคลากรแขกผู้มีเกียรติและก็สื่อมวลชนที่เคารพครับ นะครับ ประเด็นสำคัญสามประเด็นที่ที่เรียนรู้แล้วยั่งยืนเรื่องของดิจิทัลในอนาคตครับนะห้าท่านมารวมกับผมเป็นหกท่าน ที่มาวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะท่านสละเวลา
ทีมผู้บริหารจาก TikTok ประเทศไทยมาร่วมงานในวันนี้นะครับ โดย ตามที่ที่ท่านอธิการได้แจ้งคุณชนิดาที่เนี่ยได้ให้รายละเอียดไว้นะครับ เอ่อเรียนรองเลขาธิการที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยนะครับรองรองศาสตราจารย์ดรเพ็ญรัตน์ พงศ์วิทยากร ตลอดระยะเวลาตั้งแต่เริ่ม มี operation ในประเทศไทยใหญ่จะเป็นสตรีผู้สูงอายุ ซึ่งเมื่อเกิดเหตุขึ้นแล้วเขาก็ไม่กล้าจะบอกแน่นอนครับให้ความรู้เพิ่มเติมเพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้ได้ได้คุยกับท่านอธิการเพิ่มศักยภาพเติมศักยภาพ upskill reskill ให้กับคนไทยในปีนี้นะครับ เพราะว่า